สวัสดีครับสมาชิกที่ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้ วันอังคารที่ 18 มกราคม 2565 นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกคลิปหนึ่งที่มีประโยชน์นะครับ วันนี้ผมจะเล่าสู่คุณผู้ฟังฟังกันนะครับ ในช่วงเวลาตอนนี้ก็ 3 ทุ่มแล้วนะครับ 21 นาฬิกาตรงนะครับ เมื่อวานช่วงเวลาประมาณสัก ก่อน 6 โมงเย็นหรือ 18 นาฬิกาเนี่ย ผมรับโทรศัพท์อยู่สายหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นผู้หญิงนะครับ ก็โทรมา บอกว่าใช่ ชื่อเรา หรือเปล่านะครับ ผมนี่ก็ชื่อพิมพ์นะฮะเขาบอกว่าใช่ชื่อพิมพ์หรือเปล่านะครับ ผมก็บอกว่ารับสายอยู่ครับ มีอะไรหรือเปล่า เขาก็บอกว่า มี ผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่ <coughs> เขาเอ่ยชื่อนามสกุลมานะครับ ซึ่งเราก็พอที่จะจำได้นะครับว่า คนที่เอ่ยถึงเนี่ยเป็นคนที่เรารู้จักกันมาก็หลายสิบปีนะครับ แล้วก็ไม่ได้ติดต่อกันมาหลายสิบปีเช่นเดียวกันนะครับ จะบอกว่าไม่รู้จักก็ยังไงอยู่นะครับ ซึ่งเราเองก็ คิดแบบบ้านๆนะครับ ว่าเอ๊ะเขามีอะไร ที่ดีหรือไม่ดียังไงนะครับ ก็เลยถามว่าแล้ว มีอะไรจะเกี่ยวข้องกับเราหรือเปล่านะครับ ซึ่งต้นสายนี่ก็บอกว่ามีแน่นอนนะครับ ซึ่งผู้ชายที่เอ่ยถึงเนี่ย นะครับ ไป ยืมเงินนอกระบบนะครับ แล้วก็ ใช้ชื่อเราแล้วก็เบอร์โทรศัพท์เราเป็นผู้รู้จักนะครับ เป็นญาติอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งเขาก็โทรมาหาเรานะครับ แล้วก็บอกว่า ช่วยนะครับ โทรไปบอก ผู้ชายคนที่เอาชื่อและเบอร์เราเนี่ยไป อ้างอิงหน่อยนะครับ เขาติดต่อไม่ได้นะครับ ซึ่งอยากจะให้เอาเงินมาใช้นะครับ ซึ่งผมก็ถามว่า เงินมันเยอะหรือเปล่า เขาบอกว่าประมาณ 3,000 บาทนะฮะ กู้นอกระบบ 3,000 บาทนี่ผมว่ามันน้อยไปนะ ถ้าคิดมุมกลับนะครับ แต่เราก็ฟังต่อนะครับ ซึ่งเรา ก็เล่าบอกว่า แต่ก่อนนี้ก็ ติดต่อได้นะครับ เมื่อวานที่ติดต่อไม่ได้ วันนี้ก็เลยโทรมาหาเรานะครับ ซึ่งบรรยากาศการโทรนะคุณผู้ฟังครับ เสียงอื้ออึงไปหมดเลยนะครับ คล้ายๆกับ อยู่ในห้องเดียวกัน แล้วก็ใช้บรรยากาศในการถามในการทวงในการข่มขู่นะครับ สารพัดไปหมดเลย ซึ่งผู้หญิงคนนี้ก็เริ่มเสียงแข็งขึ้นบอกว่าเนี่ยนะครับ เอาเบอร์ไปนะครับ ให้เราโทรหาเพื่อที่จะตามทวงหนี้ให้นะครับ ซึ่งเราเองก็ไม่รับนะครับ แล้วก็บอกว่าไม่เอานะครับ เนื่องจากว่าเราไม่รู้จักไม่ได้ติดต่อมานานแล้วนะครับนะ ต้นสายก็คะยั้นคะยอเรานะครับ แล้วก็เริ่มขึ้นมึงกูนะครับ มีคำสบถคำด่านะฮะ มี โทษทีนะที่เขาพูดถึงมีคำว่าไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ออกมา ซึ่งด่าเรานะ เราเองก็ไม่ได้เข้าใจนะครับถามว่า เอ๊ะ ผมก็ตอบกลับไปว่า เนี่ยคุณจะโทรมาบอกผมหรือว่าโทรมาด่านะฮะเขาก็บอกว่าโทรมาด่า เพราะว่า ให้เบอร์ผู้ชายคนนั้นแล้วไม่เอาทำไมไม่เอานะครับ ก็เริ่มบังคับข่มขู่เราต่างๆนานานะครับ ผมเองก็ไม่ตอบโต้อะไรนะครับ ได้แต่ฟังเมื่อฟังไปนานๆนะครับ ต้นสายผู้หญิงคนนี้ก็เริ่มบอกว่าทำไมไม่พูด มึงไม่มีปากหรือไงนะครับ แล้วก็เริ่มด่าคำเสียหายกลับมานะครับ ซึ่งเราเองก็งงแล้วก็เริ่มคิดอยู่ว่า เอ๊ะ ทำไมเขาพูดไม่ชัดเลยนะครับ ฟังสำเนียงแล้วผมการันตีนะครับ 1,000,000%แล้วว่าเป็นพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงกับประเทศเรานี่แหละนะครับ ซึ่งพูดไทยไม่ชัดนะครับ แล้วก็พูดผิดพูดถูกนะครับ แล้วก็พยายามด่าข่มขู่ให้เราเนี่ยโทรไปหา ผู้ชายที่อ้างอิงนะครับ ให้เอาเงินมาให้นะครับ เสร็จแล้วถ้าไม่โทร เขาก็จะโทรมาหาเราอย่างนี้ทุกวัน แล้วก็จะด่าอย่างนี้ทุกวันว่าอย่างนั้นนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่2แล้ว มันก็ผ่านไปแล้ว ประมาณสัก กี่ชั่วโมงนะ เมื่อวานนี้ก็ เกือบจะ6 นาฬิกาเนาะ ตอนนี้ก็3 ทุ่มแล้วเนี่ย นะ ผมเองก็ยังไม่เห็นสายนั้นโทรมานะ แต่ก็มีอยู่1สายตอนที่ผมอาบน้ำเนี่ยมีโทรศัพท์เข้ามา ซึ่งผมดูเบอร์แล้ว มันไม่ใช่เบอร์ของเมื่อวานเนี่ย ซึ่งผมไม่ได้โทรกลับ ผมก็ไม่ได้โทรกลับอะไร นะครับ แล้วก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากมายนะครับ แล้วก็รอนะ รอสายนั้นเข้ามาถาม เข้ามา โทรอีกครั้งหนึ่งนะครับ เหมือนคำที่ เขาได้ เอ่ยไว้เมื่อวานหรือเปล่านะครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่เล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะครับ บอกเล่า90 บอกเล่า9เข้ามาดูวันนี้นะครับ ให้คุณผู้ฟังสังเกตอย่างหนึ่งว่า ต้นสายเนี่ย เขาโทรมาหาเรา แล้วก็พยายามที่จะอ้างอิงกับบุคคลที่อยู่ในองค์กรเดียวกับเรา สำนักงานเดียวกับเรานะครับ ซึ่งเราเองก็รู้จักกันแหละนะครับ แต่ว่า ไอ้คนที่เขาอ้างอิงนะก็ไม่ได้ติดต่อเรามานานนะครับ ซึ่งเราเองหลังจากที่จบสายจากผู้หญิงคนนี้ ผมก็ต่อสายไปหา ผู้ชายคนที่เขาอ้างอิงนะครับ แต่โชคดีอย่างหนึ่งที่ผมเก็บเบอร์เขาไว้10 กว่าปี แล้วก็ไม่ได้ลบนะครับ พอโทรกลับไปปุ๊บก็กลายเป็นเบอร์ของคนอื่นนะครับ ซึ่งไม่ใช่เจ้าตัวที่เราเคยติดต่อเราเคยใช้ สื่อสารกันนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เป็นเบอร์ของผู้ชายคนนั้นจริง นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ใช้แล้วนะครับแล้วก็เป็นเบอร์ที่โทรไป น่าจะเป็น reuse เบอร์ ของการสื่อสารนะครับในค่ายใหม่หรือว่าในค่ายเก่าอะไรก็ไม่รู้กันนะครับ สรุปก็คือ ผู้หญิงที่โทรมาอ้างอิงมาโทรมาข่มขู่โทรมาด่าเนี่ยนะครับผมได้ยินแต่แก๊ง Call Center นะครับ วันนี้เมื่อวานนี้ถูกกับตัวเองแล้ว นะครับ แล้วก็เริ่มตั้งสติได้แล้วว่า เบอร์เรา ที่ปรากฏตามสื่อต่างๆเนี่ย นะฮะ มันปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน แล้วเบอร์ที่เราใช้ ซื้อของ ตามโซเชียลต่างๆเนี่ยนะครับเขาจะเอาไป ใช้ในทางที่ไม่ดีไม่ชอบหรือเปล่า หรือว่าการขายเบอร์ของ หน่วยงานบางหน่วยงานที่ได้ข้อมูลของเราไปเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงอยู่พอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับอยากจะเป็นข้อคิดเตือนใจกับใครบางคนที่เคยได้ยินที่เคยทราบจากสื่อต่างๆนะครับวันนี้ถ้าคุณโดนอย่างผมนะครับให้คุณตั้งสติให้ดีแล้วก็ถามกลับไปนะครับถามว่า ชื่ออะไร นามสกุลอะไรซึ่งผมก็ถาม แล้วมันก็ตอบว่า ขอโทษนะที่มันบอกว่าไอ้เหี้ยมึงจะถามกลับมาทำไม นะครับกูบอกให้มึงโทรหา ไม่ใช่มาถามแบบนี้เห็นไหม ซึ่งมารยาทในการสื่อสารเนี่ยเราต้องแสดงสถานะว่า ชื่อนามสกุลอะไรโทรจากไหน เพื่อให้มีความน่าเชื่อถือ นะครับซึ่งผู้หญิงคนนี้เขาก็บอกนะครับ ชื่อบริษัทนะฮะ โน่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็ชื่อเล่นนะครับพอถามนามสกุลแล้วก็ไม่บอกแล้วก็โมโหกับเรานะครับแล้วก็ด่าข่มขู่ต่างๆนานานะครับ ซึ่ง ผมว่า เรื่องแบบนี้มันเป็นภัยที่ใกล้ตัวแล้วก็ เสียสุขภาพจิตด้วยนะครับ อยากจะฝากถึงหน่วยงานที่มีความ รับผิดชอบตรงนี้นะครับ ถ้ามีการแจ้งความหรือไปปรึกษากับทีมกฎหมาย นะครับเขาจะดำเนินการได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ พอตอนเช้ามาผมไปถามกับใครบางคนเขาบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยสำนักงานของแก๊ง Call Center เนี่ย จะอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับซึ่งมีนายทุนอีกประเทศหนึ่งนะครับที่เอ่ยชื่อพอที่จะรู้จักเนาะนะครับที่มี เรื่องราวแก๊ง Call Center แบบนี้แหละนะครับจ้างให้คน ต่างชาตินะครับ โทรมาหาเรา ซึ่งเบอร์ที่ได้จากสื่อต่างๆ ผมว่าผมคิดส่วนตัวนะ อาจจะมีสายในประเทศเรานี่แหละว่าลองโทรไปเบอร์นี้สินะครับ เคยเห็น เยอะแยะไปมากมายนะ เพราะฉะนั้นใครที่มีเบอร์โทรศัพท์ปรากฏตามสื่อต่างๆ ตามป้ายโฆษณาก็ดี ตามธุรกิจทางร้านก็ดีนะครับ พวกนี้มันก็จะส่งสายให้กับ สำนักงาน นะครับ ที่อยู่ต่างประเทศ แล้วก็ใช้อินเทอร์เน็ตโทรเข้ามาหาเรา นะครับ ซึ่งเวลาเราไปแจ้งความหรือดำเนินการติดต่อกลับไป มันก็โทรไม่ติดอยู่ดีแหละนะครับ พวกนี้มันจะรู้แนวทางในการป้องกันหลบหลีกพอสมควรนะครับ ก็คิดว่าคงจะมี อีกต่อเนื่องหลายๆ <coughs> โทษที <coughs> หลายๆคนหลายๆครั้งนะครับ ซึ่งเรื่องราวแบบนี้ผมเองก็ได้ยินมาหลายสิบปี และก็เพิ่งเจอกับตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากถึงสมาชิกทุกท่านนะครับว่าถ้าท่านได้ รับ โทรศัพท์จากใครที่ไม่มีความหวังดีกับเราหรือว่าดูแล้วนะครับในลักษณะไม่ชอบมาพากล ผมว่าตัดสายทิ้งดีกว่านะครับ แล้วก็อย่าไปเสียเวลากับตรงนี้นะครับ ซึ่งเรามาประมวลเหตุผลแล้วว่า เงินแค่นั้นเขาคงไม่ติดนะครับ แล้วก็ ถ้ามันจะโทรมาจริงๆ มันก็ต้องโทรมานะครับ หรือจะโทรมาอีกผมก็ไม่รู้นะในวันข้างหน้า แต่วันนี้อยากจะเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังว่า นะครับ เบอร์โทรศัพท์ นะครับ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็อย่าลงสื่อดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าลงไปแล้ววันหนึ่งคุณอาจจะเจอปัญหาอย่างผมนะฮะ ซึ่งผมเองก็แชร์ประสบการณ์ตรงนี้เล่าสู่คุณผู้ฟังฟังกันว่า นะครับ เบอร์โทรศัพท์ของเราใช้เพื่อประโยชน์ในการสื่อสาร เพื่อธุรกิจเพื่อความเจริญและเพื่อความสุขใจนะครับ ถ้าได้รับโทรศัพท์อย่างนี้ ผมว่าหลายๆคนก็ต้องคิดเหมือนกันแล้วว่า และต่อไปเราจะกล้ารับโทรศัพท์ กับ ที่ไม่ปรากฏชื่อหรือ ใครบางคนที่มีเจตนาที่บริสุทธิ์และเราก็พลาดโอกาสตรงนี้ไปนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับ เรื่องเลวร้ายหรือสุขหรือทุกข์ ก็เปรียบเสมือนแขกมายามเรานะครับ ไม่นานมันก็ไป แต่ว่าแขกที่มาแบบนี้เราไม่ต้องการรับแขกแน่นอนนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ